สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามีนและชาวราศีมีน คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม เอ้ย หกสิบสี่ ดูได้ทั้งลัคนาและราศี ท่านใดจะตามราศีนะคะ มีนคือท่านที่เกิดระหว่าง สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ไพ่ตัวตนใบแรกของท่านก่อนเลยอ่ะตรงไม่ตรงนะคะ เป็นการอ่านภาพรวมเท่านั้น คุณได้ไพ่ที่ดีมาก เป็นไพ่ประจำตัวตน ไพ่นางเบญจกัลยาณีค่ะ สภาพจิตใจดีขึ้นค่ะช่วงตุลาคมนี้นะ มองโลกแง่ดี รู้จักให้ รู้จักเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นเสมอๆ แต่จริงๆแล้วมีนก็ทำมาตลอดนั่นแหละ แต่ตุลาคมนี้มันจะมากเป็นพิเศษ คุณให้ความสำคัญกับเรื่องของอารมณ์และจิตใจของตัวเองค่อนข้างมาก ใจบุญสุนทานทำทุกอย่างที่รู้สึกสบายใจ ทำตัวเรียบง่าย ไม่มีพิธีรีตรองอะไรมาก เหมือนกับเป็นช่วงปล่อยชีวิตให้มันผ่อนคลาย คุณไม่ค่อยเร่งเครื่องละ ช่วงตุลานี้ค่ะทีนี้การเงินเป็นยังไง การเงินเนี่ยสามารถหาเงินได้หลายทาง หาเงินได้ง่าย มีช่องทางในการทำเงินเกิดขึ้น คุณจะอยากลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่าง และคุณก็จะมีโชคในเรื่องการลงทุนด้วย แต่ว่าถ้าจะร่วมหุ้นกับคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยโอเค ไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ จะต้องเป็นธุรกิจที่คุณทำด้วยตัวเองเป็นหลักนะคะ หรือธุรกิจเดี่ยวๆของตัวเอง หรือภายในครอบครัวก็ได้ แต่ถ้าไปร่วมหุ้นกันกับคนอื่น คนนอกครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะมันไม่ค่อย work การเงินตุลาไม่หนักหนาแล้วค่ะ อยู่ในเกณฑ์ดีระดับหนึ่งเลย ไม่ขัดสนอลหม่านเท่าแต่ก่อนแล้ว มีกินมีใช้ไม่ลำบาก บางท่านเป็นช่วงที่จะได้ใช้เงินที่เป็นผลงอกเงยหรือผลตอบแทนจากการที่ท่านลงทุนเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ หรือบางท่านจะได้เงินปันผลอะไรสักอย่างนึงอ่ะ หรือกู้เงินแล้วก็ได้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรายรับมารายจ่ายมีเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่มันจะพิเศษ มันจะมีช่องทางในการที่จะรับทรัพย์เพิ่มในช่วงตุลาคมนี้นะคะ ต่อไปที่อยู่อาศัยบ้านช่องเรือนชาน มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับปรุงต่อเติมหรือซ่อมแซมนะ บางท่านมีเหตุจะได้ให้ไกลบ้าน หรือคนรักคนในบ้านเนี่ยได้เดินทางไกลออกจากบ้านหรือห่างบ้านไป หรือสถานที่ทำงานของท่านมีเพื่อนร่วมงานมีเหตุให้เขาต้องย้ายถิ่นย้ายฐานไปที่อื่น บางท่านอาจจะกังวลใจทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนบ้าน ผ่อนบ้านยังไม่เสร็จ หรือกำลังสร้างบ้านอยู่ แต่จะต้องแบบหยุดชะงักกลางคันเอาไว้ อาจจะได้จ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมบูรณะที่อยู่อาศัย เจอน้ำท่วมหรือปัญหาน้ำซึมไหลเซาะสึกกร่อน ระบายน้ำไม่ดี ท่ออุดตันหลังคารั่ว ชายระเบียงทรุดหรืออะไรพวกนี้ ก็หมั่นตรวจตราให้ดีๆ จะมีเกณฑ์ที่เราอาจจะเจอสภาพแบบนี้นะ แต่ว่าก็อย่าลืมว่าไพ่การเงินของคุณค่อนข้างที่จะโอเค ถ้าหากมีอะไรที่จะต้องจ่าย เราก็ยังมีช่องทางในการได้เงินมา เพื่อที่จะนำมาใช้จ่ายได้ค่ะญาติสนิทมิตรสหายได้เป็นไพ่ โอ้โห พญาสิงโตและราชสีห์นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือญาติมิตรเสมอ เป็นที่พึ่งอ่ะ เป็นที่คุ้มภัยให้กับพวกเขาได้ แม้ว่าตัวเองจะลำบากยังไงก็ตามในบางทีก็ไม่ปริปากบ่นนะ แต่ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเต็มที่เลย ทำให้ญาติมิตรพี่น้องเนี่ยต่างก็เกรงใจคุณ แล้วก็ยอมรับคุณ คุณเป็นที่ปรึกษาเป็นที่พึ่งพาของญาติมิตรได้เสมอ ไม่ว่าเขาจะเดือดร้อนเรื่องอะไรมาก็ตาม เขาจะนึกถึงมีนเป็นลำดับต้นๆเลย แต่บางทีอะค่ะมีนจะมีทิฐิสูง มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง จนกลายเป็นคนดื้อรั้นในบางเรื่องราว เราอาจจะต้องโอนอ่อนผ่อนตามบ้างในบางกรณีค่ะเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งนะคะ ระวังสุขภาพของพวกเขา โรคหัวใจ โรคเส้นเลือดตีบตัน กระดูกสันหลังปวดหลัง กระดูกทับเส้น โรคหอบเหนื่อย ระวังการกินอาหารสุกๆดิบๆด้วยนะคะ พยงพยาธินะ ต่อไปเรื่องบุตรบริวารค่ะ ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีบุตรไม่มีลูกก็หมายถึงคนที่อายุน้อยกว่าเราในครอบครัวนะคะ เวลานี้จะต้องคอยดูแลใกล้ชิดคอยให้กำลังใจพวกเขาสักหน่อยนึง และมีนจะต้องเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับพวกเขามากๆค่ะ เพราะว่าพวกเขาอาจจะนะกำลังตกอยู่ในสภาพที่ไม่สบายใจ มีเรื่องทุกข์ใจ มีเรื่องร้อนใจ มีความกังวล อารมณ์ร้อนตัดสินใจอะไรเร็ว หากเขาอยู่ในวัยทำงานเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะอึดอัดกับสภาพการทำงานของเขา มีภาวะตึงเครียด เบื่อ หรือว่าอยู่ในสภาพร้อนเงินหรือเปล่า ติดขัดเรื่องรายรับรายจ่าย รายรับไม่พอรายจ่ายไหม หมุนเงินหนัก มีหนี้สินหรือเปล่า ทะเลาะกับคนรักไหม หรือมีปัญหาสุขภาพอะไรไหม ในช่วงตุลาคมนี้ค่ะ ใบที่หกค่ะ เป็นอริศัตรูคู่แข่ง มีนระยะนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นคนละเอียดนะเป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน แล้วก็แก้ปัญหาได้ดี มีสติปัญญาดีเลิศ ศัตรูคู่แข่งไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณรู้ว่าควรจะจัดการปัญหาต่างๆยังไง หากคุณมีคู่แข่งทางด้านธุรกิจ คุณจะสามารถคิดแนวทางสร้างสรรค์งานของคุณให้ทันโลก ทันเหตุการณ์ ทันคู่แข่ง แล้วก็เจาะตลาดได้ ไพ่โดดเด่นในเรื่องของการต่อสู้ด้วยใจที่กล้าหาญค่ะสำหรับไพ่ใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย การต่อสู้การไม่ยอมแพ้ มีความทรหดอดทนของมีนนี่แหละ อันนี้คือจุดเด่นสำคัญของคุณ ใบที่เจ็ดเกี่ยวข้องกับเรื่องคนรักคู่ครองความรัก ไม่ค่อยไว้ใจแฟนตัวเองเท่าไหร่นะ ถ้าจากไพ่ใบนี้นะคะ คุณค่อนข้างระแวดระวังภัย ขี้สงสัย เขาจะทำอะไรที่ไหนยังไงคุณจะต้องรู้ คุณจะต้องเช็คให้ได้ ไม่ค่อยแสดงออกต่อกันเท่าไหร่ ขี้อายหน่อยๆ เก็บอารมณ์ในเรื่องของความรักแต่ว่าจริงจังมาก คนโสดรักคนยากเลือกยากมองคนนานค่ะ จะเลือกใครอ่ะ ช่วงตุลานี้คุณจะเลือกคนที่คุณมองว่าจะเป็นคู่แท้จริงๆ คนที่จะอยู่ไปจนแก่เฒ่าเลย หากอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยจะออกเจ้าชู้นิดๆ แต่พอมีแฟนแล้วอ่ะค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับแฟนมากๆ ใบที่แปดตำแหน่งมรณะค่ะ ได้เป็นไพ่ราหู ไม่ค่อยโอเคเลยถ้าตำแหน่งนี้ขึ้นใบนี้มา มันเป็นเรื่องของสุขภาพด้วย แล้วก็อุบัติเหตุ อันนี้เราต้องระมัดระวังไม่ใช้ชีวิตประมาทในทุกๆเรื่องนะคะ รวมทั้งการระวังการถูกหลอกถูกเอาเปรียบด้วย ส่วนเรื่องสุขภาพ ระบบเลือดประจำเดือน มดลูก อวัยวะสืบพันธุ์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โรคไต ต่อมลูกหมากลมพิษนะ ปวดฟัน โรคเกี่ยวกับสายตาดวงตาฝ้าฟางต้อลมต้อต่างๆได้หมดเลย โรคเครียดค่ะ นอนไม่หลับ ตะคริวขึ้นง่ายๆ ระวังอุบัติเหตุในที่มืดด้วยค่ะ งดเว้นการเดินทางในเวลากลางคืน ถ้าเลี่ยงได้ก็จะดีที่สุด ระวังมิจฉาชีพหรือกลโกงอะไรต่างๆด้วย ระวังภัยธรรมชาติน้ำไหลไฟดับด้วยค่ะ แต่ไพ่ใบนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของความเร็ว คุณค่อนข้างที่จะปรับตัวได้เร็ว แล้วก็พลิกแพลงสถานการณ์ชีวิตได้เร็ว ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในแต่ละวันได้เร็ว ตรงนี้ก็น่าจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถแก้ไขวิกฤตในชีวิตในแต่ละวันได้นะคะ ใบที่เก้าค่ะ สุภะเป็นตำแหน่งของความสุขความสำเร็จ ได้เป็นครุฑกับนางกากี ความสุขที่ต้องแลกด้วยความยากลำบากค่ะสำหรับใบนี้ ความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง ท่านจะพบกับปัญหาทดสอบจิตใจมากมาย มีสิ่งล่อตาล่อใจเข้ามายั่วกิเลสเรามากมาย ต้องยับยั้งชั่งใจให้อยู่ อย่าเผลอใจไปกับสิ่งยั่วยุมอมเมาหรือมัวเมานะคะ หากมีใครชักชวนเข้าไปในทางที่เกี่ยวข้องกับอบายมุข อันนี้ต้องยั้งใจให้อยู่ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเราตกอยู่ภายใต้กิเลสหรือตัณหา มันจะทำให้กลายเป็นความทุกข์ทรมานมหันต์ในภายหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเราสกัดกั้นสะกดกั้นอารมณ์จิตใจของตัวเองได้แล้วรู้ทันมันอะเราก็จะรอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง แล้วเราจะได้พบกับความสงบความสุข ความสุขที่อยู่ไกลแต่เราสามารถไปถึงได้ บางท่านจะได้ไปตั้งถิ่นฐานแดนไกล เหมือนกับชีพจรลงเท้า บางท่านได้เดินสายสู้ชีวิตหนักมาก แต่มันประสบความสำเร็จ บางท่านจะไปประสบความสำเร็จนอกบ้าน ทำงานอยู่กับบ้าน เอ๊ะ ทำไมมันไม่ไปหน้ามาหลังวะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าลองไปแสวงโชค แสวงดวงที่อื่นดู เอ้า ดันสำเร็จเฉย ดันได้เฉย อะไรทำนองนั้นนะคะ ใบที่สิบ คือไพ่เรื่องการงานค่ะ มันเป็นไพ่ให้ความรู้สึกอึดอัดขึ้นมาพราน Boone กับมโนราเป็นไพ่ของการหลงเข้าไปตกอยู่ในบ่วงอย่างใดอย่างหนึ่ง บางทีก็รู้สึกอึดอัดกับงาน กฎเกณฑ์ข้อบังคับที่เราขัดขืนไม่ได้ อยู่ในสภาพ <laughs> อยู่ในสภาพหรือสภาวะที่จำยอมหรือจำใจต้องทำ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล เดินทางรอบโลก รอบจังหวัด รอบภูมิภาค หรือไปต่างประเทศเลยก็ได้ ตุลานี้มีนจะมีแนวความคิด มีมุมมองที่แตกต่างจากเพื่อนร่วมงานค่อนข้างมาก บางครั้งก็เลยเหมือนกับว่าเราดันทุรัง จริงๆเราเราไม่ได้ดันทุรังหรอก จริงๆแล้วมันคือความมั่นใจของเรา เราคิดว่าโอเค เราละเอียดพอ เรารอบคอบพอละ มันน่าที่จะโอเค มันน่าที่จะได้ มันน่าที่จะผ่านอะไรเงี้ย แต่บางครั้งอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเนาะ ก็ขอให้รอบคอบกันให้มากๆ งานอิสระอาชีพฟรีแลนซ์จะไปได้ดี แต่ต้องใจเย็นๆนะคะ งานเกี่ยวข้องกับการวิจัยการค้าขายสินค้าเก่าๆก็โอเคเหมือนกันนะ ธุรกิจบันเทิงพอไปได้ยังไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ธุรกิจอาหารก็พอไปได้ มีข้อจำกัดบางอย่าง แต่ยังสามารถที่จะลื่นไหลและมีช่องทางในการค้าขายได้อยู่ งานประจำเบื่อแค่ไหนก็ต้องทนนะ ช่วงตุลาคมนี้ค่ะ ต่อไปใบที่สิบเอ็ด ลาภะอาจจะต้องมีการเดินทางไกล แล้วจะมีโชคเข้ามา ถ้าอยู่นิ่งๆหรืออยู่กับที่โชคมันก็มีแต่มันไม่เด่น ก็จะเหมือนเป็นการเปิดโชคเปิดลาภ โชคลาภเนี้ยอาจจะเป็นโชคลาภในการทำงานในแนวทางในการหาเงิน หรือโชคลาภได้เงินได้ทอง หรือโชคลาภในโอกาสใหม่ๆอะไรของชีวิตก็ได้นะคะ ไม่ไม่ได้แปลว่าเกี่ยวกับการเงินอย่างเดียวนะ คุณจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีในการทำสัญญาอะไรใดๆขอให้รอบคอบให้มากที่สุดสำเร็จแน่ แต่ว่าต้องรอบคอบนะคะ งานจะไปได้สะดวก เงินก็จะลื่นไหลหมุนเวียน แต่มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ไพ่ใบนี้เน้นการเปลี่ยนแปลง หรือมีการเคลื่อนไหวนะคะ จะมีโชคได้ลงทุน มีกิจการใหม่ๆเกิดขึ้นและเป็นไปในทิศทางที่ดีถ้าใครไม่สามารถที่จะไปที่อื่นได้ จะให้ไปที่ไหน บ้านอยู่นี่ ที่ทำงานก็อยู่นี่อะไรเงี้ย ก็หมายถึงว่าการปรับเปลี่ยนแบบใหม่ในที่เดิมของเราเนี่ยแหละค่ะ เราอาจจะไม่ได้มีความสะดวกที่จะไปเสาะแสวงหาโชคลาภอะไรต่างประเทศหรือต่างจังหวัดทุกๆคนใช่ไหมคะ เราก็ปรับเปลี่ยนบรรยากาศหรืออะไรก็ได้ให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือให้ดูแล้วมันมีความเคลื่อนไหวแปลกหูแปลกตาบ้างเกี่ยวกับที่บ้านหรือว่าที่ทำงานของเราก็ได้ ก็เป็นการแก้เคล็ดไปในแนวนั้นเอาก็ได้ค่ะต่อไปไพ่ใบที่สิบสองค่ะ ได้ไพ่สรุปที่ดีมาก เป็นไพ่นักปราชญ์ ไพ่อัจฉริยะบุคคล คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอน แก้ปัญหาชีวิตได้ ปลดล็อกวิกฤตชีวิตได้ มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ มีเงินให้ใช้จ่ายหมุนเวียน ได้เงินจากการบ่มเพาะนะ หรือการลงทุน ทำให้คุณมีเงินสำรองกินสำรองใช้ มีความสามารถทำงานได้หลากหลายทาง รู้จักประดิษฐ์คิดค้นต่อยอดผลิตภัณฑ์ ทำให้เจอช่องทางในการทำมาหากินได้เพิ่มเติมมากขึ้น งานประจำก็มีความรอบรู้ มีศิลปวิทยา สามารถทำงานได้สำเร็จแม้จะเบื่อแม้จะซ้ำซากจำเจบ้างไม่เป็นไร แต่ต้องไม่ประมาทเอาไว้ดีที่สุด ระวังเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันกระทันหัน บางทีอาจจะเป็นการพลาดเพียงเพราะเรื่องเล็กๆก็ได้ มีสติในการใช้ชีวิตให้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรค่ะ อ่า อันนี้สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ โอเค จบแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีมีน เออตรงบ้างไม่ตรงบ้างว่าเป็นการอ่านพลังงานภาพรวมคนหลายคนมาปนกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอาไว้ด้วย คลิปนี้ผู้อ่านลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ